เปิดคลิปด้วยการถ่ายวิวข้างถนน เพราะว่าไม่รู้ว่าจะเปิดคลิปด้วยอะไร เอ้า หยอกหยอก วันนี้มีคนต้องไปโรงพยาบาลจ้า ก็ไอคนเมื่อวานนั่นแหละที่มันอยากกินวุ้นที่เราทำอ่ะ หรือว่ามันเข้าโรงพยาบาลเพราะว่ามันกินขนมของเราอะ โอเค ถึงโรงพยาบาลละ จะว่าไปมันก็เป็นเยอะอยู่นะ ต้องมาส่องกล้องเลยอะ ขนมกูมันแรงขนาดนั้นเลยเหรอ ทุกคนอยู่ในความตึงเครียดจ้า ไอเราก็เครียด ไอมันก็เครียด คนนี้ยิ่งเครียดเลย ดูหน้าดิ โอ้โห แต่พอผลออกว่าไม่เป็นไรมากก็ร่าเริงจ้า แต่ว่าเล็บก็คือนางตานีร้องไห้แล้วนะ ตอนเนี้ย <laughs> นี่คือ นักชงตลอดกาลจ้า ไม่ใช่ชงอะไรนะจ้า ชงกาแฟจ้า ไปไหนก็ชงจ้า ชงทุกที่เลยจ้า ไม่ใช่ปีชง ไม่ใช่อะไรชงทั้งนั้นจ้า ชงกาแฟอย่างเดียวจ้า โอเค ชงเสร็จละ มานั่งจิบอย่างสบายใจ จิบจ้า จิบไปจ้า ชุดนอนชุดเที่ยวชุดเยี่ยวชุดเดียวกันจ้า ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยจ้าพ่อยิ้มนี่เป็นไง ส่งยิ้มหนึ่ง โอเค เสร็จภารกิจกลับบ้านจ้า จอดรถใกล้ๆนะจ้า แต่ยังไงจ้า แต่นั่งรถไปขึ้นรถอีกทีหนึ่งจ้า เอ้า ยังไงนะ ถึงบ้านละ มาเจอวุ้น อ่ะ ไม่หมดสักที มาคิดในใจว่ากูจะยื่นให้มันดีหรือเปล่าว่า ตัดสินใจยื่นให้มัน ยื่นไป มึงจะรับไหม มึงจะรับไหม โอเครับ รับแบบไม่เต็มใจด้วยนะ และเหยื่อรายต่อไปของเรา นั่นก็คือ คือ คือ คนนี้จ้า ลูกทำอะไรก็บอกอร่อยจ้า แต่อร่อยแบบหน้าซีดๆ เอ้า ยังไงวะ